FC ทุกท่านนะครับ ในไลฟ์นี้ได้นำเสนอเหรียญที่เป็นมงคลแล้วก็ FC หลายท่านอาจจะรู้จักนะทั้งในพื้นที่ของนครสวรรค์และก็พื้นที่จังหวัดใกล้เคียงรวมถึงทั่วประเทศไทยนะครับ ถึงเกจิ องค์นี้หรือรูปนี้ว่าท่านเนี่ย มีชื่อเสียงมากขนาดไหนนะครับ นี่คือเหรียญเสมาสร้างศาลา100 ปี องค์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดทันทหารหรือห้วยด้วนนะครับหนองบัวนครสวรรค์ซึ่งอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ แอดต้องเรียนว่าอยู่ในกล่องเดิมๆแล้วก็ จะเปิดให้ชมด้านในเป็นเหรียญทรงเสมานะครับ จริงๆมีซองพลาสติกใส่เคลือบไว้ด้วย แต่ว่าแอดก็ฉีกซองพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ ให้ FC ได้ชมแบบชัดๆนะอยู่ภายในกล่อง และมีกำมะหยี่สีเขียวเข้มนะครับ เขียวเข้มหรือเขียวแก่ เป็นเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่จะสร้างด้วยเนื้อทองแดงทองแดงนะครับ ทองแดงขัดเงานะครับ ขัดเงา ถ้าทองแดงผิวไฟนี่จะหยาบไม่ขัดเงา นี่ขัดเงานะครับ มีเงา สะท้อนออกมานะครับ มีรูปหลวงพ่อพัดประทับอยู่ตรงกลาง และมีพญานาคนะครับ ห้อยเศียรลงทั้งสองด้านนะครับ เป็นลักษณะของเหรียญเสมานะครับ ด้านบนไม่มีห่วง นะครับ เป็นตัวเกี่ยวห่วงนี้ปิดนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นมี สุครีพวานรนะครับสุครีพวานร นะครับ หรือหนุมานนะครับ เชิญธงประทับ พญาราชสีห์นะครับ ประทับพญาราชสีห์นะครับ ดูเข้มขลังมากๆนะครับ แล้วมีต่อโค้ดวัด ห้วยด้วนฐานทหารอยู่ที่ ด้านขวาของเหรียญ ด้านซ้ายของแอดนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ประทับอยู่นะครับ1จุด และมีต่อโค้ดหมายเลขนะครับ104อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้มีลำดับหมายเลขนะครับ ตัวเลข0ตอกไม่ชัด ตัวเลข0กดลงไปไม่ชัดทำให้เหมือนเลข6จริงๆแล้วแอดส่องดูแล้วเป็นเลข0นะครับ หมายเลขลำดับ104จะลึกข้อความว่า สร้างศาลา100 ปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดทานทหารห้วยด้วนนะครับหนองบัวนครสวรรค์ครับทองแดงขัดเงาด้านหลัง สวยชัดมากๆแล้วก็เป็นเหรียญเดิมๆแท้ๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็รีวิวนะถ้า FC สนใจจริงๆ ถ้าอยากจะเช่าบูชานะครับ ก็ติดต่อที่แอดได้นะครับ โดยเฉพาะลูกศิษย์ของท่านนะพื้นที่หนองบัวนครสวรรค์หรือว่าจะเป็นผู้ที่ศรัทธาท่านก็สามารถที่จะ โฟนหรือแอดไลน์ ID เข้ามาได้นะครับ เป็นเหรียญเดิมๆแท้ๆเลยในกล่องนะมีกล่องให้ด้วยนะครับ กล่องให้ด้วยนะครับ ว่าเป็นเหรียญที่ชัดและเป็นมงคลมากๆหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมถือว่าเป็น ท่านเป็นผู้ปลุกเสกเครื่องบิน F-16 นะที่นำไปรบนะครับ ที่ชายแดนของไทยนะครับ องค์หลวงพ่อเป็นผู้ปลุกเสก F-16 นะครับ ถือว่าสุดยอดแห่งความเข้มขลังนะ ถือว่าสุดยอดแห่งความเข้มขลังนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะขออนุญาตปิดกล่องนะครับ ปิดกล่องแล้วก็เดี๋ยวทำไลฟ์นี้เป็นวิดีโอนะครับ ไว้ในช่อง FC เปิดเข้ามาก็นะครับจะได้เห็นนะครับ จะได้เห็น <coughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ